สวัสดีครับวันนี้เราจะมาหากบนะครับผม ตามคลองบ้านเรานะครับนี่ครับเต้นไปแล้วครับเต้นไปแล้วครับ โอ้โห โอ้โห เยอะอยู่นะครับ เห็นในพงหญ้านะครับหนึ่งตัวครับ นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับแน่ครับ จับไปได้ครับหนึ่งตัว มีอีกไหมครับ นี่ครับ ใส่ถุงไว้ก่อนครับ เมื่อกี้เราเห็นมันเต้นอยู่แถวนี้นะครับ เราเห็นมันเต้นอยู่แถวนี้ครับ มาลองคำดูครับ อือหือ นี่ครับ <laughs> เดินต่อไปครับ เดินต่อไปนะครับ อู้ มีเต้นมีเต้นครับ มาหาอาหารกินช่วงเที่ยงนะครับผม จะมีกบเต้นลงอีกไหมครับ โอ้โห น่าจะมีเต้นอยู่นะครับแถวนี้ โอ้ มีอะไรอยู่ในพุ่มไม้ครับ หอยเยอะครับหอยเยอะครับ กบมันจะชอบอยู่ตามพุ่มไม้นะครับ โอ้โหกบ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  นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ มาดักหน้าอันก่อนครับโอ้โห นี่ครับนี่ครับ หนึ่งตัวครับตัวใหญ่มากไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ อยู่ในป่ามากเลยครับโอ้โหขึ้นไปแล้วครับสองตัวครับ สองตัวครับ จับโอ้โหไม่โดนครับไม่โดนโอ้โหเฮ้ยโอ้โหโดดลงน้ำไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ เหลือหนึ่งตัว โอ้โห นี่ครับ โอ้โห โอ้โหใหญ่มาก ใหญ่มากครับตัวหนึ่งโดดลงน้ำไปแล้ว โอ้โห สุดยอดครับ โอเคครับเราหาอาหารได้หลายตัวนะครับ สามตัว นี่ครับ อยู่ในถุงของเราครับถุงผ้าครับ นี่ <laughs> ไปกินกันครับ